ครับ สวัสดีครับ ก็มาชมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ พิมพ์นี้ก็เกศทะลุซุ้มเหมือนกัน แต่คาดว่าน่าจะศิลปะ อู่ทองหรือเปล่าครับ สมัยอู่ทองนะครับ หน้ากลมๆใหญ่ๆ มีสังกติ มาประมาณนี้นะนะครับ รอยตัด หลังอักษรจีนครับ มีความลึกคมชัดนะครับ นี่เป็นแท่งเลยนะ ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับ เนี่ยมีเหลี่ยมแท่งคมสันเลยนะครับ ของแท้ต้องลักษณะเยี่ยงนี้นะครับ อ่า ก็เนื้อเขียวก้ามมานี้ครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ หลังอักษรจีนนะครับ รอชมคลิปเต็มครับ